สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว สวัสดีครับ พบกันในช่วงเช้ากับบรรยากาศสบายๆ แบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อนเคารพธงชาติในรายการ Dr.Smith รูปแบบใหม่ที่จะใช้เวลาสั้นๆ แนะนำเรื่องสุขภาพให้กับคุณผู้ชม พร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษในแต่ละสัปดาห์ เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับทุกปัญหาโรคภัยแบบง่ายๆ สบายๆ ระหว่างการเดินทางกับแขกรับเชิญในรายการตลอด 1 สัปดาห์ และในสัปดาห์นี้เราจะร่วมเดินทางไปกับสาวสวยเสียงใสมากความสามารถน้องนท The star ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนทครับนี่แหละครับแขกรับเชิญของเรานะครับน้องนทนั่นเองนะครับจะอยู่กับเราตลอดสัปดาห์นี้เลยนะครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งเนาะไม่ค่อยเจอกันเล่ย
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ ใช ใช
นะครับ
่
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็ ช่วงนี้นนก็มีทำวงดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปเป็นดูโอเป็นแนวเพลงภาษาอังกฤษกับเพื่อนร่วมวงผู้หญิงอีกคนหนึ่งใช่เพื่อนสาวหนึ่งท่าน
อ่า ครับผม อืม เพื่อนสาวอีกหนึ่งท่านนะครับ
แล้วก็
อืม
จัดอีเวนต์ค่ะ เป็นแบบ
ครับ
เหมือนเป็น Creative Director จัดอีเวนต์ขึ้นมา
แต่มาขึ้นรถลิมูซีนสุภาพคันนี้โดยมากแขกรับเชิญพี่โอ๊คก็ต้องมีโรคประจำตัวอะไรต่างๆปัญหาสุขภาพน้องโน้ตมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับเห็นก็ยังสุขภาพดีร่าเริงเหมือนเดิม
จริงๆไม่จริงๆน้องเป็นคนป่วยง่าย
เอ้าเหรอ
ทำไมก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่า
เออ
ดูแลตัวเองไม่ดีมั้ง <laughs> แบบนอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลา
อืม อาจจะเป็นคนแบบทำงานอะไรแล้วทำเต็มที่ป่ะหลุดไปเลยเนาะ
อะไรประมาณนั้นด้วยใช่ค่ะคือนนหลักๆมันก็จะมีกรดไหลย้อนแล้วก็เพาะปัสสาวะ
เออนะครับ โอ้เหรอโอ้ยอันนี้อันตรายนะเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยเป็นปัญหายอดฮิตเลย
ค่ะ
ของสาวๆในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานนานๆเข้าห้องน้ำก็ไม่ค่อยสะดวกต้องเดินทางอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะใช่
งั้นตลอดสัปดาห์นี้เราคุยกันเรื่องนี้ดีไหม
ดีค่ะ
นะครับเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองเรียกว่าเป็นโรคยอดฮิตที่จัดการได้นะครับเริ่มต้นเลยขอฝากด้วยวิธีสังเกตปัสสาวะตัวเองดีกว่า
ค่ะดีค่ะ
เวลาปัสสาวะสาวๆสังเกตกันบ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ว่าปัสสาวะเราผิดปกติไปหรือเปล่ารายการของเรามีสกู๊ปมาฝากกันครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับกระเพาะปัสสาวะอักเสบอันตรายหากปล่อยให้ลุกลามกระเพาะปัสสาวะอักเสบเกิดจากการที่กระเพาะปัสสาวะติดเชื้อแบคทีเรียสามารถเกิดอาการได้ดังนี้ปัสสาวะบ่อยครั้งละน้อยๆและมักจะแสบตอนปัสสาวะสุดปัสสาวะเป็นเลือดมีสีชมพูมีกลิ่นผิดปกติปัสสาวะขุ่นเป็นหนองขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคมีสารคัดหลั่งบริเวณอวัยวะเพศหากติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ปวดท้องน้อยมีไข้ทั้งไข้สูงหรือไข้ต่ำมีนิ่วปนในปัสสาวะเมื่อเกิดร่วมกับนิ่วในไตและในกระเพาะปัสสาวะหากมีอาการเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์นะครับเพราะโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบอันตรายหากไม่รักษาอาจลุกลามจนเกิดการอักเสบของไตหากรุนแรงอาจทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับจริงๆเนี่ยนะครับอาการของร่างกายคนเราเนี่ยไม่ว่าจะปัสสาวะอุจจาระอะไรอยากให้สังเกตกันด้วยเนาะเพราะมันก็เป็นตัวบ่งบอกหลายอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ ว่าข้างในร่างกายเราเป็นยังไงเพราะสิ่งที่มันออกมาคือมันเป็นสิ่งที่อยู่ในร่างกายเรามาก่อนไง
ใช่ถูกต้องเลยถ้าสีปัสสาวะผิดปกติไปบางครั้งมีเลือดปนนะครับหรือลักษณะขุ่นผิดปกติร่วมกับอาการ ปัสสาวะที่ผิดปกติไปเช่นมีอาการแสบขัดหรือปัสสาวะบ่อยเกิน
อืม อืม
อันนี้ต้องไปพบคุณหมอละ
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยต้องไปตรวจเพิ่มเติมจะได้รู้สาเหตุแล้วก็แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ นะครับวันนี้ไม่ยากเลยเนาะ
ค่ะ ไม่ยากค่ะ
นดเนาะ ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องทั่วไป
ไม่น่าเป็นเลยอะ
ใช่ <laughs> ไหมนะครับแต่จริงๆเนี่ยเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการติดเชื้อนะ
<laughs> เอาเหรอคะ
น้องนดสงสัยมันติดได้ยังไง
ติดได้ยังไงคะ
<laughs> สงสัยทันที
ใช่เพราะว่านนนึกว่าเป็นเพราะว่านนอั้นฉี่บ่อย
นะครับ เดี๋ยวเรายกยอดไปวันพรุ่งนี้เลยละกันนะครับพร้อมด้วยข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือกระเพาะปัสสาวะอักเสบสังเกตดูไหมครับว่าเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ค่ะ อ๋อ
เหตุผลเป็นเพราะอะไรนั้นต้องติดตาม Dr.Smith วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ผมและน้องโน้ตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย